มาถึงเรื่องคลิป
อ่ะคุณกรรณิการ์วันนี้พาดหัวแตกต่างหลากหลายนะเพราะว่าถ้าดูในผู้จัดการเนี่ยจะบอกว่ายืนยันเป็นของจริงนะคะแต่ว่าถ้าเดอะเนชั่นเนี่ยบอกว่ายังไงจะไม่ปรับคุณยุทธศักดิ์ศศิประภาออกจากกรณีเรื่องของคลิปบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ยืนยันเลยว่าไม่กระทบนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ก็เอ่ออย่างมติชนนะคะ ออสนิ่งปูไม่หวั่นคลิป ยันปึกสามทับนายกเข้ากลาโหม สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของเอ่อมติชน ถ้าเป็นไทยรัฐเนี่ยเขาบอกว่าโต้คลิปร้อนตัดต่อรัฐไม่ร้าวฉานกับกองทัพ มาร์คบี้นายกไม่ทำตามนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แต่คนมีคนถามเยอะว่าคลิปนี้มันหลุดออกมาได้ยังไงนะคะ วันนี้มีสัก สองสาม แหล่งที่พูดตรงกันนะคะ คอลัมน์หน้าเจ็ด เอ่อ คอลัมน์เจ็ดของ Post Today นะคะ บอกว่ามันมีเรื่องมันเป็นเรื่องก็เกิดขึ้นว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยโทรไปหาชายคนที่หนึ่งแล้วชายคนนี้เนี่ยอยู่กับชายคนที่สองจึงรีบร้อนวางเครื่องโดยยังไม่ได้วางสายนะคะ
อืม
ทีนี้พอไม่ได้วางสายเนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยฟังเพลินเลย
อืม
ฟังแล้วก็ว่าก็อัดเสียงไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พออัดเสียงไปด้วยเนี่ยก็เลยเอามาเผยแพร่ในภายหลังนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ เมื่อกี้เพิ่งดู เอ่อ เพจของคุณวาสนานาโนมใน Facebook นะคะ ก็บอกว่าน้องที่เป็นนักข่าววิทยุคนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังแบบ หัวซุกหัวซุนเลย เพราะว่ากับความปลอดภัยไม่แน่ใจว่าจะยังมีอยู่ไหมนะคะ
อืม
ก็ ก็ตอนนี้ก็ต้องมีการดูแลกันนิดหน่อยค่ะ
ค่ะองค์กรสื่อน่าจะต้องเข้าเข้ามาดูแลพอสมควรอันนี้ถ้าดูของวันนี้
ใช่ค่ะ
เอ เอส ที วี หน้า สิบเอ็ด นะคะเขาไปสัมภาษณ์ผู้ทำงานด้านเสียงให้วิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างคลิปจริงกับการตัดต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลยังยืนยันว่าเป็นการตัดต่อเพื่อ discredit รัฐบาลเนี่ยก็มาฟังกันหลากๆมุมแล้วกันนะคะมุมที่เชื่อกันว่าเป็นของจริงเป็นคลิปจริงตัดต่อเป็นการบันทึกเสียง
อือฮึ
จริงๆเนี่ยนะคะก็บอกว่า อันนี้เป็นการบันทึกการสนทนาของผู้ชายสองคนจริงเพราะว่าสภาพแวดล้อมเสียงองค์ประกอบระยะใกล้ไกลของผู้สนทนาทั้งสองคนนะคะโดยการบันทึกก็บอกว่าบันทึกด้วยเครื่องบันทึกเสียงที่อยู่โต๊ะสนทนาหรือวางโทรศัพท์ไว้ให้ปลายทางบุคคลที่สามได้ยินอันนั้นก็ตรงที่คุณกรรณิการ์
อือฮึ
เล่าไปเมื่อสักครู่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่การตัดต่อเพราะว่ามีความยาวสามสิบสองนาทีเรื่องราวต่อเนื่องน้ำเสียงมีน้ำหนักเบาเน้นตามธรรมชาติของคนคุยกันและเรื่องที่คุยก็เป็นเรื่องที่มีความพิเศษเฉพาะคนอื่นยากที่จะรู้ข้อมูลเนื้อหาได้ลึกซึ้งค่ะอันนี้ก็บอกว่า เป็นประเด็น ที่ยืนยันว่าเนื้อหาเอ่ยแล้วก็การ ทำคลิปเนี่ยไม่ใช่ของปลอมค่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เดินเข้ามาหาสื่อเพื่อขอ ให้สัมภาษณ์เลยนะคะแล้วก็บอกว่าพลเอกยุทธศักดิ์เนี่ยได้โทรศัพท์มาคุยแล้วซึ่งก็ขอตรวจสอบก่อนพลเอกยุทธศักดิ์ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมายนะคะก็ท่านนายกบอกว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะใช้เวทีพูดคุยกันในเรื่องของนโยบายหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่าเอาประเด็นต่างๆที่เป็นข่าวลือแล้วมาแก้ข่าวกันเชื่อว่าประชาชนอยากฟังในเรื่องของประโยชน์ของประชาชนหรือเรื่องของนโยบายซึ่งรัฐบาลเองก็มีหลายมิตินะคะ
อีกคนหนึ่งที่มายืนยันกรรณิกากลับมาว่าคลิปจริงไม่จริงเนี่ยนะคะก็คุณปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์นะคะก็เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรครักสันติก็ได้
อือฮึ หายไปเลยนะคะ
อ่าเลือกเลือกมาคานอำนาจหายไปเลยแล้วทีนี้ประเด็นก็คือว่าตัวคุณปุรชัยบอกว่าเท่าที่ทำงานมานะคะร่วมกันมาเนี่ยก็ยืนถามว่าคลิปนี้จริงหรือเปล่าบอกจากสำนวนการพูดจากที่เคยทำงานร่วมกับพลเอกยุทธศักดิ์ก็สำนวนท่านนะคะแต่สำนวนนั้นกับเรื่องจริงเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่ไม่ทราบคนเราจะรู้ต่อเมื่อเป็นเพื่อนสนิทหรือเพื่อนร่วมงานเท่านั้นแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะก็บอกว่า หลายเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยถอยหลังกลับไปนับสิบปีแล้วด้วยซ้ำนะคะก็เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเล่าให้ฟังว่าสมัยคุณทักษิณเป็นนายกแล้วก็แต่ละท่านเป็นรัฐมนตรีอย่างไรแต่อีกคนหนึ่งที่วันนี้ เข้าใจว่าเป็นฉบับเดียวไหมคุณกรรณิกาฉบับอื่นไม่มีเนาะเรื่องอ้างอิงว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเนี่ยให้ความเห็นเรื่องนี้
อ่ะไม่มีค่ะ
อันนี้ ผู้จัดการรายงานบอกว่าตอนช่วงบทสนทนาเสียงคล้ายของคุณทักษิณกับเสียงคล้ายของพลเอกยุทธศักดิ์ที่พูดเรื่องว่าถ้าให้คุณทักษิณกลับประเทศจะไม่มีการแก้แค้นพลเอกเปรมนะคะอันนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดพลเอกเปรมบอกว่ายังไม่ได้ฟังเสียงคลิปแต่รับทราบจากการอ่านหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็บอกว่าไม่ได้แสดงอาการวิตกเนื่องจากว่าพลเอกเปรมไม่ได้มีหน้าที่อำนาจตัดสินใจแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้มีหน้าที่แต่งตั้งใครด้วยซ้ำนะคะ คลิปดังกล่าวก็บอกว่ายังไม่ทราบชัดเจนด้วยซ้ำว่าเป็นคลิปเสียงคุณทักษิณกับคุณยุทธศักดิ์จริงหรือเปล่าแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆพูดมากก็ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะและถ้าเป็นเสียงของสองท่านนั้นจริงๆพลเอกเปรมก็บอกว่าก็อยากให้สังคมตัดสินเองค่ะ
อือฮึ ค่ะก็ ปิดท้ายกันเล็กๆแล้วกันนะคะที่ที่หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์วันนี้นะคะ
อืม
ซึ่งก็บอกว่าแหมคลิปนี้เนี่ยทำให้เห็นว่ากระทรวงกลาโหมหรือว่าพื้นที่ของกองทัพยังเป็น killing zone สำหรับ พรรคเพื่อไทยอยู่นะคะและนี่ก็คือเรื่องเด่นในประเทศไทยวันนี้ค่ะ